สวัสดีครับผมนุกนะครับผมครับวันนี้นะครับผมจะมาเรียงลำดับการใช้สกินแคร์ของ ที ทรี นะครับผมเป็นเซ็ตปราบสิวนะครับผมสูตรอ่อนโยนแล้วก็ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ด้วยนะครับผมนี่ผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่าตัวไหนใช้แบบไหนกันบ้างนะครับผมหนึ่งเซตนะครับก็จะมีสี่ตัวแบบนี้เลยนะครับผมครับตัวแรกนะก็จะเป็นเจลล้างหน้านะครับผมสูตรอ่อนโยนเลยนะครับผมเจลล้างหน้าตัวนี้ครับก็จะช่วยลดความมันของใบหน้านะครับผมแล้วก็ช่วยยับยั้งการเกิดสิวนะครับผมช่วยฆ่าเชื้อสิวด้วยเนาะ นี่นะครับอันนี้ผมก็ ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคตัวต่อไปนะครับผม ตึ้งอันนี้นะฮะก็จะเป็นโทนเนอร์นะครับผม อันนี้ผมยังไม่เคยใช้เลยนะโทนเนอร์นะฮะโทนเนอร์ตัวนี้นะครับก็จะช่วยกระชับรูขุมขนนะครับแล้วก็ลดความมันแล้วก็ฆ่าเชื้อสิวด้วยนะฮะ อ่ะก่อนใช้ก็เขย่านิดนึงนะครับผม โอเคผมก็ไม่มีสำลีนะผมก็จะใช้แบบใช้ฝ่ามือแบบนี้นะล้างนะครับผม มันก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับช่วยในเรื่องประหยัดสำลีด้วยนะครับผมอันนี้นะฮะผมก็ใช้ง่ายนะ โอเค เนี่ยนี่ก็เป็นการทำความสะอาดใบหน้าลำดับที่สองด้วยนะครับผม แค่ล้างเจลล้างหน้าตัวนี้ก็สะอาดแล้วนะครับผม อันนี้ก็ช่วยบำรุงใบหน้าไปด้วยนะฮะ โอเคแล้วก็รอให้มันแห้งนิดนึงนะครับผมโอเคผมตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นน้ำตบนะครับผมอันนี้จะช่วยเรื่องการปรับผิวให้เรียบเนียนเนาะแล้วก็เติมความชุ่มชื่นให้กับผิวนะครับผมกระชับรูขุมขนแล้วก็ฆ่าเชื้อสิวไปด้วยนะฮะ นี่เลยมา มาใช้เลยนะฮะ แบบนี้นะฮะ โอเคให้พอชุ่มฉ่ำนะแล้วก็ตบๆไปเลยครับ อืมกลิ่นมันจะหอมอ่อนๆนะฮะ อ่ะพอแห้งเสร็จแล้วนะครับต่อต่อไปครับผม เป็นเซรั่มนะครับผมตัวนี้นะครับก็จะเป็นเซรั่มบำรุงผิวเนาะ นี่นะฮะ นี่จะเป็นแบบนี้ครับนี่หลอดใหญ่อยู่นะใช้ได้หลายเดือนเลยนะครับผมเซรั่มตัวนี้ครับก็จะช่วยเรื่องฆ่าเชื้อสิวนะครับผมแล้วก็ลดโอกาสการเกิดสิวใหม่เนาะสิวอักเสบนะครับผมกระชับรูขุมขนเนาะแล้วก็ลดความมันบนใบหน้าด้วยนะฮะแล้วก็สำคัญเลยนี่ครับช่วยเรื่อง รอยดำรอยแดงจากสิวนะครับผม โอเคครับอันนี้ก็ใช้ครั้งแรกเลยนะครับผม นี่นะฮะ ก็ใช้แบบนี้เลย แบบนี้นะครับผม ผมจะใช้ประมาณสี่หยดนะผมสี่ สี่จุดแบบนี้นะ กลิ่นมันหอมแบบ หอมแบบคล้ายๆสมุนไพรแบบยังไงนะคล้ายๆยาหมองนิดนึงนะครับผมเซรั่มตัวนี้ แต่มันหอมนะผม หอมแบบธรรมชาตินะฮะ โอเค คือใช้เซตนี้ไปแล้วหน้ารู้สึกว่าหน้าไม่ค่อยเหนียวเนอะหนะนะครับผม โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับเซตปราบสิวนะครับผมของ ที ทรี นะ เซตละสามร้อยกว่าบาทเองนะครับผมถูกๆเลยนะครับผมก็จะลองใช้ไปเรื่อยๆดูก่อนนะครับเดี๋ยวครบหนึ่งเดือนผมก็จะมา รีวิวให้ดูอีกทีครับว่าผิวหน้าผมจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนนะครับอันนี้ก็มีรอยสิวแบบ ยังหลงเหลือแบบชัดเจนอยู่นะครับผมแต่สิวนี่ไม่ค่อยขึ้นแล้วนะครับผมคือสิวแบบขึ้นยากมากขึ้นยากกว่าเดิมนะครับผมคือปกติผมนอนดึกนะสิวก็จะชอบขึ้นแล้วนะครับผมตั้งแต่ใช้ โฟมล้างหน้าเอ้ยเจลล้างหน้าตอนนี้นะครับผมสิวมันก็ไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับผมคือดีจริงนะครับผมแต่ผมก็มีตัวอื่นมาช่วยเสริมด้วยนะครับผมทำให้ผิวหน้าแบบแข็งแรงขึ้นนะฮะผมไงก็ฝากเซ็ตรักษาสิว ของ ที ทรี ด้วยนะครับผม โอเคฮะไงก็ขอฝากติดตามรับชมช่อง nooknana ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับบ๊ายบาย